ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 64 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ไม่ว่าเรื่องใดๆ ล้วนเกินเลยไม่ได้ มิฉะนั้นจะทำเลยเถิด เหมือนไม่ค่อยได้ทำ ในประโยคที่ว่า ใช้อำนาจบังคับย่อมล้มเหลว ไม่ยืดหยุ่นย่อมสูญเสีย ใช้อำนาจบังคับหมายถึงการกระทำเหลวไหล ไม่ยืดหยุ่นหมายถึงการยึดติด ประโยคนี้หมายความว่า คนส่วนใหญ่ไม่รู้กฎจักรวาล มักใช้ค่านิยมทางโลกมาพิจารณาทุกสิ่ง ดังนั้นจึงยึดติดกับความสำเร็จ ล้มเหลว และการได้เสีย จนก่อกวนจิตภายในที่สงบนิ่งให้วุ่นวายด้วยตนเอง เหินห่างจากวิถีที่ถูกต้อง นี่คือการใช้อำนาจบังคับย่อมล้มเหลว ไม่ยืดหยุ่นย่อมสูญเสีย ทั่วหล้าคือทั่วหล้าของสรรพสิ่ง ในโลกมีปรากฏการณ์มากมายหลายหลาก แต่สรรพสิ่งมีความเป็นระเบียบอย่างสม่ำเสมอ เบื้องหลังย่อมมีผู้บงการคอยควบคุมอยู่ ซึ่งพลังนี้เรียกว่าเต๋า เต๋าเป็นอย่างไร เต๋าไม่มีรูปร่าง แต่กลับให้กำเนิดรูปร่างของสรรพสิ่งได้ เต๋าไม่มีภาพวัตถุ แต่กลับให้กำเนิดภาพวัตถุได้ เต๋าดำรงอยู่อย่างแน่นอน แต่กลับไม่อาจมองเห็นได้ เพราะเต๋าไร้รูปลักษณ์ ดังนั้นจึงไม่มีการเกิดดับ และดำรงอยู่ตลอดกาล เพราะเต๋ามีความมหัศจรรย์เช่นนี้ จึงเป็นมารดาของสรรพสิ่งได้ ดังนั้นในยีนของสรรพสิ่งจึงล้วนมีเต๋า เต๋ามีคุณสมบัติสงบนิ่ง ธรรมชาติของสรรพสิ่งก็ชอบความสงบนิ่ง และรังเกียจความหุนหันพลันแล่น สำหรับสรรพสิ่งแล้ว ผู้ที่ยึดติดการใช้อำนาจ ย่อมต้องล้มเหลวแน่นอน ผู้ที่ควบคุมโดยพลการ ย่อมต้องสูญเสีย เพราะฝ่าฝืนคุณสมบัติของวัตถุ จึงถูกสรรพสิ่งปฏิเสธ ผู้ที่ใช้อำนาจบังคับในประโยคที่ว่าใช้อำนาจบังคับย่อมล้มเหลว หมายถึงผู้ที่กระทำสิ่งเหลวไหลตามความคิดทางอัตวิสัย โดยไม่ใส่ใจกฎทางภววิสัย ผู้ที่ไม่ยืดหยุ่นในประโยคที่ว่าไม่ยืดหยุ่นย่อมสูญเสีย หมายถึงผู้ที่ยึดติดกับปณิธานทางอัตวิสัย ทั้งยังพยายามใช้สิ่งนี้ไปควบคุมผู้อื่น คนทั้งสองประเภทนี้แสดงออกถึงจิตที่ถูกความทะยานอยากชักจูง คนได้สูญเสียอำนาจในการควบคุมชีวิตไปแล้ว อันที่จริง สิ่งที่เรายึดติดล้วนกำลังควบคุมเรา หากปล่อยให้ความทะยานอยากเติมเต็มจิตใจ ย่อมเป็นเหตุให้กายและใจไม่ร่วมมือกัน ความสัมพันธ์ไม่กลมเกลียว และสุขภาพไม่แข็งแรง เราต้องรู้ว่าตนไม่ใช่ศูนย์กลางของโลก รู้ว่าตนไม่ได้มีความสำคัญต่อจักรวาล หากจิตของคนเหินห่างจากจิตแห่งเต๋า จะถือตนเป็นศูนย์กลาง การดึงตนเองออกจากส่วนทั้งหมด คือโรคที่ใหญ่ที่สุดในการคิดของมนุษย์ แต่โรคนี้แฝงเร้นอยู่ลึกเกินไป ค้นพบได้ยากมาก ทั้งยิ่งรักษาได้ยากอีกด้วย มีเพียงรู้ชัดเจนว่าโลกมิได้หมุนรอบตัวเรา แต่เราต้องรับใช้โลก คนเราจึงเริ่มมีวุฒิภาวะ การเข้าใจว่าตนมิได้มีนัยสำคัญต่อจักรวาล คือของขวัญที่ดีที่สุดที่ชั่วชีวิตนี้มอบให้แก่ตนเอง หากคิดไปเองว่าตนยิ่งใหญ่ ชีวิตจะถูกจำกัด เพราะการอวดตนว่ายิ่งใหญ่จะตัดขาดการสื่อเชื่อมพลังงานกับฟ้าดินด้วยตนเอง มีเพียงการทำตนให้ไม่มี คนเราจึงหวนคืนสู่เตา พลังอำนวยพรของอันผิงไท่จึงมาถึงโดยมิต้องรอคอย ประโยคที่ว่าใช้อำนาจบังคับย่อมล้มเหลว ไม่ยืดหยุ่นย่อมสูญเสีย หมายความว่า ผู้ที่อยากแข็งแกร่งย่อมล้มเหลว ผู้ที่ยึดติดย่อมสูญเสีย ใครที่ควบคุมอย่างเข้มงวดกลับจะไม่ได้รับ เหล่านี้ล้วนเป็นพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนเต๋า ดังนั้นจึงกล่าวว่า ไม่ว่าเรื่องใดๆ จะทำเกินเลยไม่ได้ มิฉะนั้นทำเลยเถิดก็เหมือนไม่ค่อยได้ทำ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 18 พฤษภาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 1929